ถูกอะไรวะ
แล้ว
ดูดิ ดูดิ
อีกแล้ว
อุ้ย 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 มันถืกหยังครับ ถืกหยังครับ ลงงม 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 <laughs> หยังเนาะ เฮ้ย
ของใหญ่
โอ้ย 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 ของใหญ่อีกแล้ว โอ้ย <laughs> อุ้ย
เอาแล้ว ของใหญ่ ถอย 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 ถอย
เฮ้ย ว้าย เอา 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 หลังจากถืกอันนี้แหละ ถืกเป็นไดของแท้บ่ เอา ถอยดิ ของแท้บ่ โอ้ย <laughs> ของแท้ ของแท้ <laughs> เออ มื้อนี้หมานคัก <laughs> เบ็ดนี่หมานคักเลยมื้อนี้ โอ้ เอ้ย โอ้ย โอ้ย ทะเลผักบุ้งครับ เมื่อยขาเลยครับ โอ้ย อุ้ย ทะเลผักบุ้งครับ โอ้ย เพื่อสิยกขาพ้นครับ ตอนนี้เราเข้าป่าแล้วบัดนี้ เข้าป่าหากู้เบ็ดซะแล้วบัดนี้ เข้าป่าหาเบิ่งเบ็ดแล้วบัดนี้ อุ๊ย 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 อุ๊ย
คืนนี้สบายเลย คืนนี้สบายเลยอยู่ มาสระผมเลย
เติมเหยื่อและทารุ่นรอบต่อไป อากาศหนาวครับช่วงนี้ อุ๊ย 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 อู้ ทางพุ้นคือท่งนาเฮานะครับ อันนี้ฝั่งป่าละเมาะ ใส่เบ็ดฝั่งป่าละเมาะ ด้วยเหยื่อเขียด มาเติมเหยื่อ สวบแต่เหยื่อบัดนี้ เดี๋ยวค่ำๆ นี่ละ เติมเหยื่อลงไปครับ เติมเหยื่อ ตอดเหยื่อไป นี่แรงไงนะ สิมาลากคอมัน มุด เฮามุด เฮามุด เอา ลุย อากาศก็ดีครับ ลมหนาวก็โซย โอ้ย ทุ่งนา บรรยากาศ ลมหนาวมาแล้วครับ ลมหนาวมาแล้ว อ้าว สวบเด้อ สวบเด้อ นี่ พี่น้อง เฮาดิ้นเดียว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 อยู่เนี่ย เอา หมาน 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 มื้อนี้เฮาเข้ามาใส่เลิกครับ อ้าว เข้าดงลึกเลย ปลาค่อ มื้อนั้นเนี่ย มุมนี่ มันมาถืกอีกวะ หม่องเนี่ย มีถืกวะ เนี่ย หม่องเนี่ย อุ้ย มาบุ้ม สวบพัง เฮาจับบ่ทันแม่เขาพูด นี่ เหยื่อดิ้นกำลังดีครับ ส่ำนี่ครับ ใส่หย่อนเขียดส่ำนี่กำลังดี ปลาค่อนี่สวบคักนี่ครับ อันนี้เด้อครับ อยากหมานต้องใส่ประมาณนี้ ดิ้นไหม ดิ้นโซ่ได้ไหม ลุยเลิกครับ มื้อนี้ลุยเลิกครับ มันลุยเลิก อุ้ย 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 เนี่ยครับ ดงปลาค่อมันอยู่นี่หลายครับ อุ๊ย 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 สะดุด นี่ แถวนี้ก็หลาย ลุยครับ มื้อนี้เฮาลุย อุ๊ย น้ำ น้ำ เป็นไงพี่จา ติดไหม ติดไหม น่าจะติดอยู่นะ พี่จาเป็นผู้ช่วยครับ วันผู้ช่วยเสียบเหยื่อ นี่ ดงปลาค่อแล้วครับนี่ มันมักอยู่เนี่ย อ้าว มันๆ ครับ ลังนี่ เอาไปถูกันยุงครับ ยามกลางคืน ยุงหลาย เอาต้นนี้ไปถูกันยุงได้ครับ เอิ้นว่าต้นสาบเสือเนาะ เป็นยากันยุงได้อย่างดีเลยครับเนี่ย เอา พยายามเบ็ดรอบกลางคืนครับ ใส่ไว้วางเว้น สิเป็นจังไดเนาะ ห้อย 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 จังได จังเอ้ย จังได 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 โอ้ย เบ็ดโกง ห้วย ยังวะ โอ้ โอ้ย สะดุ้งโยงเลยครับ ว้าย เอ้ย แม่นเพิ่นผู้นี้บ่ คือเฮ็ดเหยื่อหลายแท้เนี่ย นึกว่าติดปลาค่อใหญ่ เอาจัดการ <laughs> เห็นบ่ครับ ยังนี่ เออ มันเกี่ยวไว้ซื่อตัวนี่
มันหลุดแล้วตัวนี่ มันเกาะแอวเพิ่น โอ้ย
ว้าย เบ็ดนี่คือมิดจลี เบิ่ง เอ๊ะ หลังใดก็คือมิดจีรีเนาะมื้อนี้ พุ้น โอ้ย สวบขึ้นเทิงฟ้าบ่เนี่ย เอ๊ะ มันมีเทคนิค แต่ว่าเนี่ย
อะไรเนาะ
<laughs> พุ้น โอ้ย กินแต่เหยื่อแล้วบัดนี้ คืออยู่ คืออยู่ หลังนี่ คืออยู่ คืออยู่ เออ ยุงคัก จังใด จังใด โอ้ย ย่านคือเก่า โอ้ย ตึงอยู่เด้อเนี่ย เอาลอง
สัมผัสเบิ่ง
มันคือมิดจีรีกัน เอา
โอ้ย มาทางหลุดแล้วเนี่ยนี่
เห็นบ่ครับ เสือกตึงอยู่เด้อเนี่ย แต่บ่รู้ว่าสิมีโตบ่ โอ้ย คือว่า
เด้ เห็นบ่เบ็ดนี่
โอ้ย หลุดแล้วคันซั่น
แป๊วๆ หลุดหลายเนาะ
เออ
โอ้ย
<laughs> เอ๊ะ ถูกอะไรวะ
แล้ว
ดูดิ ดูดิ
อีกแล้ว
อุ้ย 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 มันถืกหยังครับ ถืกหยังครับ
ของใหญ่
ลงงม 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 <laughs> หยังเนาะ
ของใหญ่
เฮ้ย
ของใหญ่
โอ้ย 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 ของใหญ่อีกแล้ว โอ้ย <laughs> อุ้ย
เอาแล้ว ของใหญ่ ถอย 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 ถอย
เฮ้ย โอ้ย มันคือได้แต่ของใหญ่แท้บัดนี้ โอ้ย
สามโตแล้ว
โอ้ย หมานแต่ของใหญ่ครับพี่น้อง เบ็ดเนี่ย โอ้ย หมานแต่ของใหญ่ยังว่า
มันเฮ็ดเวียกแล้วนี่
เอา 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 หลังจากถืกอันนี้แหละ ถืกเป็นไดของแท้บ่ เอาถอยดิ ของแท้บ่
โอ้ย
โอ้ย <laughs> ของแท้ ของแท้ <laughs> เออ มื้อนี้หมานคัก <laughs> เบ็ดนี่หมานคักเลยมื้อนี้ โอ้ สรุปแล้วมื้อนี้เบ็ดถืกแต่ของใหญ่ๆ ครับ เออ ใหญ่ มีแต่บักใหญ่ๆ ยังวะ